ชาวเน็ตงงตาแตกหลังแฟนคลับดีใจทอยทอยธนภัทรมีข่าวได้ประกันตัว เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย จากกรณีที่นายธนภัทรชนะกุลพิสารหรือทอยทอย นักแสดงซีรีส์ชื่อดัง ก่อเหตุแทงแฟนสาวอย่างพิมพ์ชัสรัน เสียชีวิตคาบ้านพัก ก่อนที่ต่อมาทางด้านทนายเจมส์ตั้งข้อสังเกตบาดแผลผู้ตายลึกแค่สองจากยี่สิบแผล อาจเป็นการทำร้ายตัวเอง มองจากประวัติที่เคยฆ่าตัวตายหลายครั้ง และยังเชื่อว่าทอยทอยจะได้รับการประกันตัวในชั้นศาล เพราะไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี และเป็นฝ่ายที่โทรไปแจ้งตำรวจ และรอมอบตัวด้วย ทำเอาชาวเน็ตต่างวิจารณ์กันอย่างหนักว่าคดีสะเทือนขวัญขนาดนี้ ดราม่าคนตายแต่ทำไมถึงได้ประกันตัว ซึ่งล่าสุดก็มีดราม่าเรื่องที่แฟนคลับของทอยทอย ต่างดีใจที่มีข่าวเรื่องโอกาสได้ประกันตัวออกมา พร้อมทำคลิปให้กำลังใจลงใน ติ๊กต็อก กันด้วย และถามว่าใครอยากให้พี่ทอยกลับมา และบอกว่าทอยทอยจะได้ออกมาในเร็วๆนี้ ซึ่งทางด้านทนายบอกว่าฝ่ายหญิงฆ่าตัวตายเอง และทอยก็ไม่มีพิรุธใดๆ ที่ข่าวออกมาใหญ่โตว่ามี ยี่สิบ แผล จริงๆมีแผลใหญ่แค่หนึ่งแผล ซึ่งอย่างไรก็ตามก็มีชาวเน็ตอีกด้านเข้าไปแสดงความคิดเห็น ว่าทำไมถึงยังให้กำลังใจคนที่เป็นฆาตกร ซึ่งทางด้านฝั่งแฟนคลับก็โต้กลับ มีหลักฐานของที่เขาแทงไหม ระวังจะโดนข้อหาหมิ่นประมาท ทางนี้ชาวเน็ตยังแสดงความคิดเห็น ว่าทำไมแฟนคลับบางคนยังหลงไหลไปกับศิลปินที่มีข่าวทำร้ายคน ไม่เห็นใจครอบครัวผู้เสียชีวิตบ้างหรอ คนตายไปทั้งคน ยังมาให้กำลังใจคนผิด นั่นเองล่ะค่ะ